อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ฉอชิงแปด อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือยอหนึ่งมาจอหนึ่ง ประกบเป็นเรือคู่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ เลือกเดินเบี้ยขอหกมาขอห้าเรียกว่าเบี้ยปีกอินทรีครับ อาจารย์สิงห์ร้ายกินตัดเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์สิงห์ร้ายเลือกทิ่มสูงครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยชอห้ากินตัดเบี้ยที่ชอชิงสี่ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจกินเบี้ยสูงครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเม็ดนะครับเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบเลือกปูเบี้ยกอหกมากอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาที่ขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยกอสี่มาไล่โคน อาจารย์สิงห์ร้ายถอยโคนมาที่คอสอง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ เล่นแต้มเบี้ยนะครับบุกเข้ามาที่ขอสี่ ระเบิดหน้าบ้านของอาจารย์สิงห์ร้ายเลยนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เบี้ยคอสามขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้ามากินครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือไปผูกเบี้ยริม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่หก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนลงมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่ห้า อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่งอหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดแลกเบี้ยครับ อาจารย์สิงห์ร้ายกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำโคน บุกไล่เรือครับ อาจารย์สิงห์ร้ายถอยเรือลงมา อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอแปดไปคอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยยอหกมายอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาแลก อาจารย์สิงห์ร้ายไม่แลกด้วยครับนำโคนบุกขึ้นไปชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาคอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายถอยเม็ดกลับมาครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปแลก อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยเข่าลอยครับเบี้ยริม จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายเลือกนำโคนขึ้นไปบุกที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอช้างสามหงาย อาจารย์สิงห์ร้ายกินเบี้ยที่จอจานหกรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอหก อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจกินม้ารุก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปกิน อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาผูก อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นไปคอสี่ เส้นโคนแลกกับเบี้ยนะครับต้องการบุกเข้าทำก่อน อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจถอยเบี้ยหงายกลับมาป้องกันครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเส้นเม็ดให้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินเม็ด อาจารย์สิงห์ร้ายใช้โคนกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมากิน อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปงอหก อาจารย์สิงห์ร้ายนำม้าไปรุกที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่งอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายถอยม้ามากินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่จอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่คอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือที่จอหนึ่งกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้าที่คอสาม อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบกินแลก อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอเจ็ด เข้าสู่ช่วงปลายกระดานนะครับ จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจ นำขุนนะครับขึ้นไปคอสอง อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาไล่เรือ อาจารย์สิงห์ร้ายจับกินเบี้ยหงายครับ ถ้ากินเบี้ยหงายได้เกมจะออกเสมอนะครับเพราะว่าจะเป็นหมากเรือโคนนะครับ เป็นหมากบังเดียวนะครับผม มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะช่วยเหลือเบี้ยหงายตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกที่คอแปดครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายกลับได้ครับผม มีลุ้นชนะเลยนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเสี่ยงเล่นนะครับนำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยหงายรุก อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ยอแปดจับกินเบี้ยครับ และเตรียมมารุกกินเรือนะครับผม อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบปิดรุกครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเบี้ยงอสี่ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเบี้ยที่ยอสาม อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนหลบไปที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่ฉอชิงเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเรือกอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลากเรือมาที่คอหนึ่ง อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนหลบมาที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่ฉอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่จอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ฉอชิงหก อาจารย์สิงห์ร้ายนำเบี้ยงอสี่ไปงอห้า แผนของอาจารย์สิงห์ร้ายก็คือจะนำเบี้ย ไปหงายลอยให้กินฟรีนะครับผมแล้วจะใช้เรือกินตัดเบี้ยหงายเพื่อนับสิบหกนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบท่านไม่ยอมให้เบี้ยตัวนี้ไปหงายนะครับท่านนำเรือมาตานี้ครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอชิงหก อาจารย์สิงห์ร้ายเดินขุนงอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่จอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนไปที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปที่คอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายลากเรือมาที่กอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่งอสี่ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยหงายขอไข่หก อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนมางอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนมาที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปจอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาแลก อาจารย์สิงห์ร้ายไม่แลกด้วยครับนำเรือมาที่ยอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจหลบขุนมาที่งอสาม อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอหก อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาจอสามไล่กินเรือ อาจารย์นกกระจิบลากเรือมาที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาปิดรุก อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นจอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเรือชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาที่ชอชิงสี่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบลงไปที่จอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายหงายเบี้ยรุกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปกิน อาจารย์สิงห์ร้ายท่านตัดสินใจใช้เรือนะครับกินโคนเพื่อนับสิบหกครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกิน หนึ่งสองสามสี่ต่อไปห้านะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายเดินขุนมาตานี้ครับ ห้า อาจารย์นกกระจิบ หก เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมา แปด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือบีบพื้นที่ครับ เก้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้างสี่ สิบ อาจารย์นกกระจิบนำขุนบีบเข้ามาครับ สิบเอ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนลงมาครับ สิบสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิงสอง สิบสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอชิงสี่ สิบสี่อาจารย์นกกระจิบรุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์สิงห์ร้ายจากแปดริ้วไปได้นะครับผม